เป็นอย่างนี้ครับ นี่แหละ โอ้
ถึงหน้างานแล้วโดนเดือน
ครับผม
มันยื่นล้ำออกด้านหลังนะ
นี่ผมจะมาทำฟุตบาทตรงหน้างานตรงนี้ครับ
อ๋อ เลี้ยงกาแฟกันหน่อยนะ
ฮะ
เลี้ยงกาแฟกันหน่อย
โอ้ แม่ไหนก็มีเนาะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ฝาหมากตายเนี่ย
นี่ครับ นี่ฟุตบาทข้างหน้านี่
ฝั่งนี้หรือฝั่งโน้น
ทั้งฝั่งนี้ทั้งสองฝั่งเลย โอ้ย
ไม่ข้ามคลองไปเหรอ
ครับ ข้ามคลองไปเจอเลยนี่
ยังไม่เสร็จเลย เอาเลี้ยงกาแฟกันเนาะ
แบบนี้ก็มีบ่ป่ะ
ฮะ
แบบนี้ก็มีบ่เลี้ยงกาแฟ
อะไรนะ
แบบนี้ก็มีบ่ให้ผมเลี้ยงกาแฟ
อะไรนะ
แบบนี้ก็มีให้ผมเลี้ยงกาแฟเนี่ย
เอาไม่เป็นไร เอาไปขี่มันจะออกไปหลังไป แหม ก็พูดกันดีๆ ไม่ได้
แล้วผมข้อหาอะไรอ่ะ
มันยื่นล้ำออกด้านหลัง
เอ้า ก็ผมมีผ้าแดงอยู่
โอ้ย มันผ้าแดงตรงไหนอ่ะ
โอ้
30 คูณ 40 มีไหมล่ะ
ก็ผมขับมา 2 อาทิตย์แล้วอยู่นี่น่ะ
เดี๋ยวจับไปดู เดี๋ยววันนี้ค่อยไป